สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแอป QueQ ครับเป็นแอป ของการสำนักการแพทย์นะครับโรงพยาบาลต่างๆของ กรุงเทพมหานครนะครับที่ว่า จองวัคซีน Pfizer boosterdose เข็มที่สามนะครับผมก็จะใช้แอปนี้เป็นการจองนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับผมก็คือพิมพ์ที่ Google Play หรือจะเป็น iOS ก็ได้นะครับก็มีทั้งหมดทั้งสองระบบนะครับพิมพ์คำว่า QueQ เลยครับแล้วก็โหลดมานะครับก็จะเจอหน้าตา เนี่ยครับเป็น robot หุ่นนะครับหน้าตาเหมือน เนี่ยมีหนวดนะครับคลิกเข้าไปเลยครับผม แล้วก็จะเจอให้ลงทะเบียนนะครับต้องลงทะเบียนก่อนนะครับต้องถึงจะ เอ่อถึงจะจองคิวได้นะครับก็คือเรากดจะมีทั้ง Facebook มี ไลน์ แล้วก็มี เอ่อ Google นะครับ Google บัญชี Google นะครับแล้วก็ลงด้วยอีเมลนะครับตรงส่วนนี้ก็พี่ๆก็สามารถลงได้เลยครับแล้วแต่สะดวกว่าเป็นวิธีไหนนะครับผม ก็เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับเข้ามา สมัครเรียบร้อยในแอปนะครับ QueQ แล้วก็จะเจอหน้าตานะครับแล้วก็เข้าไปที่ เมนูตรงไอคอนศูนย์ฉีดวัคซีนกรุงเทพนะครับคลิกเข้าไปเลยครับผม ตรงส่วนนี้ก็เป็นศูนย์ฉีดทั้งหมดเลยนะครับของกรุงเทพนะครับก็คือจะทั้งหมดจะมีหลายที่นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ต้องเช็คดูให้ดีนะครับว่าเงื่อนไขเขาจะเป็นลักษณะ เข็มหนึ่งเข็มสองของอะไรนะครับตรงนี้ ก็ผมจะมาแนะนำของโรงพยาบาลที่ผมทราบมานะครับก็คือจะเป็นของ สิรินธรนะครับตัวนี้ก็จะมี เป็นเงื่อนไขก็คือผู้ที่ฉีด วัคซีน AstraZeneca เข็มสองมานะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับถึงกันยายนสองห้าหกสี่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปรับวัคซีนเข็มสามได้เลยครับผมที่ โรงพยาบาลสิรินธรนะครับก็คือคลิกที่ ไอคอนตัวล่างนี่ครับที่ผม มีนะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับผม ก็จะเจอให้ใส่เนี่ยครับกรอกเลขบัตรประชาชนก็คือจองคิวได้สูงสุด ก็ห้าคนด้วยกันนะครับผมตรงนี้ก็ถ้ามี ญาติพี่น้องหรือเพื่อนก็สามารถใส่ด้วยครับเป็นทั้งหมดจะมีห้าคนนะครับที่สามารถจองคิวตัวนี้ได้ เมื่อใส่เลขบัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับก็จะมีวันที่นัดฉีดนะครับก็จะมีตามที่โชว์อันนี้คือเลือกวันได้เลยครับผมก็มี ยี่สิบสามวันที่หก เจ็ดนะครับวันที่ก็เปิดนะครับเราสะดวกวันไหนแล้วก็คลิกเข้าไปครับผมเดี๋ยวจะยกตัวอย่าง เดือน วันที่ยี่สิบสามเลยแล้วกันครับยกตัวอย่างให้ดูครับผมก็คลิกเข้าไปเลยครับกดคำว่าต่อไปครับผม แล้วก็เจอเลือกเวลาที่ต้องการนะครับเวลาที่ต้องการก็ตรงนี้ เอ่อก็จะมีจำนวนที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ สูงสุดคือห้าคนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเวลาเลือกเวลาที่ต้องการนะครับ กรุณาตรวจสอบความถูกต้องก่อนทำการจองนะครับ ก็คือ ที่โรงพยาบาลของสิรินธรก็จะเปิดให้ฉีดตั้งแต่บ่ายโมงถึง สามโมงครึ่งนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็คือเลือกตามเวลาที่เราสะดวกนะครับผม ก็ วันเวลาที่ เต็มก็คือไม่สามารถคลิกได้นะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าตรงไหนที่ไม่เต็มก็สามารถคลิกได้เลย นะครับ แต่ตรงนี้ปรากฏว่า เอ่อเต็มครับคลิกไม่ได้ครับผมตรงนี้ก็คือเต็มครับเต็มไปแล้วครับโรงพยาบาลสิรินธร ก็คือ ต้องรอคิวนะครับ ก็ลองพี่ๆก็ลองต้องเข้ามาสำรวจกันนะครับ ว่าจะมีคิวก็ต้องมีคิวที่ว่าหลุดมาแล้วก็สามารถเข้ามาจองได้ตรงส่วนนี้นะครับ ก็ ถ้าจองเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมีขึ้นเป็น คิว อาร์ code ให้เราเอ่อ เป็นรายชื่อเรานะครับ แล้วก็เป็นเลขคิวเรา แล้วก็ นำตัวคิวตัวนี้ครับไปยื่น ในวันที่นัด ฉีดวัคซีนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็จะเป็นลักษณะตามภาพนี้ครับผมก็คือคิวที่จองได้นะครับ ก็จะมี ชื่อโรงพยาบาลแล้วก็ วันเดือน วันที่นะครับที่เราแล้วก็วันเวลาที่เรา จองไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเอาไปยื่น หน้างานนะครับ วันที่เราลงไว้นะครับผม ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับในการจอง นะครับของวัคซีน boosterdose นะครับสำหรับที่อื่นๆ ก็ลองกลับไปดูตรงเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูนะครับผม ก็เนี่ยครับย้อนกลับมาครับก็เจอศูนย์ฉีดวัคซีนตรงอย่างยกตัวอย่างเป็นโรงพยาบาลกลางลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงส่วนนี้เราต้องเช็คที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ ว่าเขามีเงื่อนไขในการรับวัคซีนแบบไหนนะครับ แต่ว่าก็คือเขาจะเปิดให้ฉีด booster boosterdose นะครับผม ตรงส่วนนี้ก็กรอกเลขบัตรประชาชนเหมือนกันครับผม ก็กรอกเข้าไปครับผม หน้าต่อมาครับก็จะเจอเอ่อเลือกวันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูสักอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับผม แล้วก็กดคำว่าต่อไปครับ ก็จะเป็น วันที่ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็เลือกวันเวลาที่ต้องการ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปครับ คือหากไม่สามารถเลือกรอบเวลาที่ต้องการได้ แสดงว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ครบเต็มจำนวนแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวลองจะคลิกให้ดูนะครับ ตรงนี้ แปดถึงเก้าโมงคลิกไม่ได้ครับ คือจะไม่ขึ้นครับผม แล้วก็คลิก เก้าถึงสิบโมง ตรงนี้ก็คือคิวว่างนะครับ ก็คือจะสามารถติ๊กได้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ สิบ สิบเอ็ดโมงติ๊กไม่ได้ครับ อันนี้ติ๊กได้ครับ เที่ยง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนี่คือติ๊กได้คิวว่างนะครับ คิว คิวไม่เต็มครับ ตรงไหนก็ถ้าพี่ๆสะดวก ช่วงเวลาไหนก็กดยืนยันได้เลยครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผม
พี่ๆก็ลองดูกันครับ เพราะว่าเป็นทางเลือกเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการรับวัคซีน boosterdose นะครับ ก็คือเฉพาะในกรุงเทพมหานครครับศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายที่เลยครับผมยังไงก็ลองดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ